ฝ้ายแมว
โอ้ยไม่เอา
อหย่าง
ไม่เอามา ลูกสาว
ครับแม่
อ่า
ตามนี้เลยครับเนี่ยอ่า
อ่า
โดนด่าบอก
มีแต่ปัดมี มีเยอะเลย
เหรอมียางอายเหรอครับที่ต้องมาทำตัวแบบนี้
เลยแล้ว
ใช่ไหม
เลยกูไม่รู้กูไม่รู้เพราะมัน
เพิ่งมาส่งใจตอนนี้ ไม่รู้ได้ไงมันมีรายได้
มีเข้าใจว่ามีรายได้แต่กูทำอะไรก็มันไม่ขึ้นไงรายได้ไม่
โอ้ยแน่นท้องจักเดือนละเนาะสิคลอด โอ้ยเอ้าสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel ที่แต่งตรงสิบ่แม่นหยังเลยครับหลายคนอาจจะได้ดูคลิปมาแล้วคลิปที่เป็นไวรัลคลิปที่เป็นกระแสมื้อนี้เฮาก็สิมีเกียรติจากแขกรับเชิญที่เต้นเต้นละดังอ่ะแต่ก่อนแต่ก่อนเขามีชื่อเสียงมากครับหลายๆคนอาจจะฮู้จักอ่ะบอกเลยก็ได้ว่าคนคนนั้นก็คือพี่ฝ้ายแมวเป้าครับผมมาแขกรับเชิญเราวันนี้คือพี่ฝ้ายแมว
โอ้ยไม่เอา
อหย่าง
ไม่เอาคนถือร่มไม่เอาคนนี้
เอาใคร
ฉันเปลี่ยนได้ไหมถือดิมา ลูกสาว
ครับแม่ เอาลมให้เขามานั่ง
สาว
แขกรับเชิญเฮ้ามานี่ก็คือพี่ฝ้ายแมวว่าปิดปิดดีๆหน่อยหนูเออไม่ต้องสวัสดีก็ได้แล้วมันจะดูไม่ดี
สวัสดีค่ะ
คิดจังไดมาจังไดคือไดมาแต่งสไตล์นี้
มันมีคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้นะ
อ่า
มีนาหม่องทีแรกเราเล่นนาหม่องก่อน
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ที่ที่เล่นเล่นนาหม่องที่เราเล่นขิงกันอ่ะและคลิปนั้น
แล้วก็มาผีเป้า
ผีเป้านั่นแหละจุดเริ่มต้นของการใส่ชุดคือผีเป้า
โอ้
ทีแรกเต้นผีเป้าผีเป้านี่คือจะเปิดตูดหมดเลย
อ๋อ อ่า
จะเปิดจะเปลือยแล้วทีเนี้ยมันต้องถ่ายกลางคืน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของคุณหยุดก่อนแป๊บนึงหลายๆคนอาจจะจำได้นี่ครับบักปึงครับ
และทีเนี้ยเออ เออ
บักปึง
เปิดแล้วนะ
เปิดมาแล้วก็คือเป็นผู้ติดตามของฝ้ายแมวเป้าอันนี้ก็ปึงแมวเป้า
อืม
แล้วก็อมโอครับหลังจากที่ไปชกมวยมาไม่ลุ่งไม่ลิ่งก็มาเป็นแบบนี้
อ่า มาใส่มาใส่แบบนี้ละ
เออ หลายคนอาจจะเห็นคลิปก็คือคลิปพี่ฝ้ายเต้นเอาเอาวะเอาวะเอาวะตามนี้เลยครับเนี่ยอ่า
เอาว่าอ่า อ่า นี่เลยเดี๋ยวให้ดูคลิปแรกเลย
อ่า
อ่า
นั่นแหละแล้วเขาก็มาแบบนี้
ใช่แล้วก็พอเราเราเล่นผีเป้าใช่ไหมมันเปลือยพอเปลือยแล้วมันออกสาธาไม่ได้
อ่า เดี๋ยวผมขอถามคุณฝ้ายแมวเป้าหน่อยครับว่าคุณฝ้ายแมวเป้าไม่รู้สึกมียางอายเหรอครับที่ต้องมาทำตัวแบบนี้
เลยแล้ว
ใช่ไหม
เลยเลยความอายแล้วสี่สิบแล้ว
เออ
เออแล้วมี
อายอายก็อดใช่ไหม
เอฟซี แล้ว ใช่แล้ว เอฟ ซี เรามีแต่เด็ก
เออ
อ่าเราก็เอาให้น่ารักแล้วกันไม่ใช่ว่าอนาจารหรืออะไรเลยมันดูน่ารัก
ใช่ก็คือเราถึงถึงเราจะอุบาทแบบนี้แต่เราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครใช่ไหมพี่ฝ้ายเออ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วใช่ก็เต้นหลังคาบ้านตัวเองแล้วก็ทุ่งนา
เอา แล้วถามหน่อยว่าโดนด่าบ่
มีแต่ปัดมี มีเยอะเลย
เหรอ
แต่ประมาณหนึ่งร้อยคนจะมีคนหนึ่ง
ด่าทำไม
จะไปเสียใจเลยกับแค่คนเดียว
ใช่
ถ้าเกิดมีหนึ่งร้อยด่าเก้าสิบเก้าเอออันนี้อันนี้เสียใจแต่ไปดูมาแล้วมีแค่คนเดียวร้อยหนึ่งจะมีคนหนึ่งหรอกไม่เหมือนฉบับ
พี่ฝ่ายพี่ฝ่ายเล่นหนังมาโหออกหนังโรงหนังกีจอแก้วจออะไรแล้วมาทำตัวแบบนี้จะออกไปทางไหน
มีเยอะเยอะ อยากไปเต้นแม้กระทั่งในสาธารณะด้วยซ้ำแต่ไม่ได้เราต้องเป็นเยี่ยงอย่างเต้นในขอบของเรา
อ่า เออ
อายไหมล่ะ
แม้กระทั่งหน้าเมนก็เต้นมาแล้ว
เต้นมาแล้วเออเพราะกลัวกลัวเขาเหงาไงเออกลัวเขาเหงา
อ๋อ นั่นแหละเจ้าไปเต้นนะนะเอาข่อยเสียเลยหัน เปิดประตูสู่นรกกัน
เต้น เออเต้นโหดมากเอออันนี้อันนี้ปึ่งนะ
เออเนี่ยละ ปึง
กดติดตามด้วยนะนี่
จำได้เออพี่ฝ่ายหายไปกับกลับมาเนาะ
กลับมาลุย
หลังจากที่ทำแฟนพงแฟนเพจที่เหลือขายกินหมดเรามาเริ่มต้นใหม่ถือว่าได้ได้ดีจากเปลี่ยนนามสกุลเป็นฝ้ายเมฆะเปลี่ยนมาเป็น
เริ่มต้นใหม่ ไฟแมวเป้าเนี่ยรู้สึกเฮ้ยโอเคอยู่นะโอเค
โอ้โห เออ
เอาแมวทาสแมว
เออ
ฟ้องแงว
เราไม่อายแล้วเนาะ
อุ้ยเลิกอายแล้วไม่อายก็กดดินี่
ได้กันละ
หลายเหรียญแล้วนี่
แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่กำลังที่ว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
อืม กำลังทำอ่า
เราใครเราไม่ต้องสนใจคนที่ด่าคนที่หยัง
ไม่ต้อง
ไม่ว่าจะทำ YouTube ทำแฟนเพจทำไปเลยครับ
ยิ่งเขาคอมเมนต์นั่นแหละยิ่งทำให้ฟีดเราขึ้น
ใช่
ยิ่งคอมเมนต์มาคอมเมนต์เลยแต่ถ้าคอมเมนต์เกินกว่าเหตุเราก็แคปฟ้องได้
ไม่ต้องฟ้องเขาหรอกไม่ต้องฟ้อง
พูดถึงไงมันบางทีลามปามไง
เหรอ เออ
อ่าถ้าด่าด่าพวกเราได้ด่าเลย
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงเอาบ่ละ
เออแบบนี้ไม่ได้นะฝากไว้ด้วยแล้วกัน
อืม
นะก็วันนี้ก็จะไปเล่นสงกรานต์กันเนาะ
จะไปเล่นสงกรานต์
อ่าเราคอยดูนะ
ตัวแม่นี่ตัวแม่
อืมได้ข่าวว่าอุ้ยงานมาเพียบเลยนะตอนเนี้ยไฟแบบเป้า
งานสัปเหร่อ
เต้นรถแห่ไม่ใช่เต้นรถแห่เต้นผับเต้นอะไรรับหมดนะคอนเสิร์ต
ตอนนี้งานงานข่อยกับเขาหลายเด้
เอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นซองงานบวชงานบุญงานแต่งงานผ้าป่าแม่งมีแต่ซ่องเหงาทั้งนั้นเลย
อุ้ยเพราะหน้านี้มันหน้าบุญไงเออ
เออเราเราปิดไข่ด้วยนะมันมันจะดูไม่ดี
เราปิดไข่ด้วยนะเพราะมันเลยดูไม่ดี
นี่แหละครับเพชรไปโรดครับการสร้างรายได้การอย่างเขาเป็นตัวของเขาเองเขาไม่ต้องไปสนใจผู้ใดสิว่าผู้ใดสิด่าก็สร้างเขาครับเขาไม่ต้องเก็บมาแช่
ถูก ถูกต้อง ดีใจ ดีใจที่คลิปเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้อืม
ครับโอ้โหไฟไฟกลับมารอบนี้รู้สึกว่า
จะขอ
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมไหม
จะขอพังงาดกว่าเดิม จะขอลุยให้เต็มสุดกว่าเดิมเต็มกำลังเพราะว่าเราเห็นผลลัพธ์แล้วไง
สิ่งใดที่จูงใจให้คนกลับมาทำคลิปอีกครั้งผมเขาบอกตรงไอ้ฝ่ายดังจริงแต่ก่อนดังในสื่อคือไม่ไม่ใช่ดังในโซเชียลแล้วคิดยังไงถึงทำโซเชียล
มึงไงพากูมาทำ
ก็ก็คุณขายไปแล้วไง
ใช่ไงก็ให้มึงมาช่วยไงเพราะมันมันเป็นคนบอกผมเปิดเพจแต่ แรกๆเลยนะพอผมล้มมันค่อยไปดึงมา
ไม่แล้วเพจคุณสามเพจสร้างรายได้หมดแล้วคุณทำไมไม่สนใจคุณทำไมเพิ่งมาสนใจตอนนี้
กูไม่รู้กูไม่รู้เพราะมัน
ไม่รู้ได้ไงมันมีรายได้
มีเข้าใจว่ามีรายได้แต่กูทำอะไรก็มันไม่ขึ้นไงรายได้ไม่ขึ้นสักทีอยู่ดีๆกูลงทุนชิบหายเลยก็ไม่ขึ้นแต่มันใส่แค่นี้เต้นขึ้นเว้ย กูก็งง
แต่ผมไม่ขึ้นนะ
กูรู้อย่างนี้กูเลยงงว่ากูอยู่ได้ไงวะ
ผมไม่ขึ้นผมไม่มีอารมณ์
เหรอคนละขึ้น เออ
character ก็ขึ้นหนวดครับพี่ฝ่ายนี่แหละครับทำไปเลยครับบ่ต้องอายบ่ต้องยังครับ
ลุยเลย
ก็คือมันคืองานของเราหลายคนก็
อินฟูคือกล้า
อื กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแต่ต้องอยู่ในขอบในเขตอย่าไปเฮ็ดให้มันเดือดร้อนไผอย่าไปทำให้มันผิด
ใช่ ขอบขอบในเขต ใช่
เท่านั้นแหละครับ
เออ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะผิดวันไหนเหมือนกันนะ <laughs> บางทีเราเล่นไปมัน
แต่เรา เออมันอาจจะผิดแต่ผิดก็
เราไม่รู้หรอกเออมันมันอาจจะผิดแหละแต่ขอก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ
มันอาจจะผิด อืมก็ขอขอโทษไปก่อนไม่เสียหาย
อืม
ขอโทษไปก่อนถ้าไปทำบางทีไปเต้นรถใครก็ไม่รู้จอดอยู่
อ่ะโชว์หนึ่งซิงเกิลดิโอ้เจ๊ก็ว่าอยู่ไอ้ไอ้บลูไอ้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 
เฮ้ยเด็กบ้านเลยเด็กบ้านลุงเลยไอ้ชัวชัว
ไอ้ ไอ้เจ๊ก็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 
โอโบโอโบโอโบไอ้จ้าไอ้จ้า
โอ้ย โอ้ย
ไอ้จ้าไอ้จ้า
โอ้ยบังเอาบังเอาพี่น้องเอ้ย